คนก็จะแบบเอ๊ะยายหมวยนี่ใคร
แล้วยังไงต่อพอคุณแบบตาเบลอแล้ว
แล้วพอกระพริบตากระพริบตาเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรกิ้งกิ้งอยู่ข้างในตาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันผุดเข้าไป
เลยทำให้มีแมลงวันอะมาวางไข่ อยู่ในซอกลูกตา กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ
ไมเดลินค่ะ
อีกเช่นเคยวันนี้มาก็คือแบบจริงๆแล้วมันมีหัวข้อแทรกเข้ามา
อืม
ตอนแรกคือแบบไหนๆก็มาแล้วนานๆทีเจอกันเนี่ย
อ่าใช
ก็แบบอะไรที่เราอยากถ่ายก็ถ่ายไปเลย
่
รู้สึกว่าถ่ายคนเดียวแล้วเหงา มันแห้งอะนะก็เลยแบบเอ้ยบางทีมีคนมาแจมด้วยเจาะแจ๊ะมันก็แบบ
มีคนเมาส์มอยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมู
ถ กประมาณนี้
นี่ก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านไม่ได้เจอมนุษย์มานานมากพี่หมอเป็นยูทูบเบอร์คนแรกตั้งแต่หลังโควิดแล้วเจอเลยเนี่ย
ใช่
ใช่
<laughs> ปกติก็เจอไอ้หนม <laughs>
<laughs> อยู่กัน
ถ้าไม่เจอหนมก็ไม่เจอเนี่ยไม่มีใครให้เจอละ
แค่นี้นะคะ
จริงนะฮะ
โอเค
ประเด็นวันนี้นะฮะมันเกิดจากโพสต์โพสต์หนึ่งฮะของมาดาลินนี่แหละ
ใช่แล้ว
นะครับ มันคือโพสต์นี้ครับผม
ปึ้งประสบการณ์ตรงเกิดขึ้นจริง
นี่ นางโพสต์เรื่องนี้ไหนเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยเดี๋ยวเผื่อคนอ่านไม่ทันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือวันนั้นเนี่ยดิฉันน่ะมีต้องไปออกเขาเรียกว่าเดินสายโปรโมทเพลงใหม่นะคะเพลงชื่อชายสามารถไปฟังได้ในช่องของมายนะคะ 頭に浮かんだイメージを抱いて <laughs> ก็นั่นแหละเวลามายแบบว่าไปทำงานอะไรเงี้ยมายจะใส่แว่นแต่ว่าเป็นแว่นไม่มีเลนส์แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แทนอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันจะไป reflect กับแสงของสตูอะไรเงี้ยมันถ่ายงานยากแล้วก็เลยใช้วิธีนี้พี่เขาจะได้ทำงานได้ง่าย
เอ้าแล้วกูใส่คอนแทคเลนส์แล้วกูใส่แว่นไม่มีกรอบแล้วทำไมคุณไม่ถอดแว่นไปเลยอ่ะ
คือมันเป็นเรื่องของการ keep character อะไรง่ายเพราะว่าคนก็แบบจำเราในแบบเวอร์ชันนี้มานานมากแล้วคือเอาจริงพอถอดแว่นแล้วมันจะค่อนข้างหมวยๆประมาณนึงอะพี่หมอ
เฮ้ยจะหวยยังไงเธอก็ยังสวยอยู่ดีมาดาลิน
ถอดเลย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 
ไม่นะ จริงๆจริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่าแบบทุกคนก็จะแบบเอ๊ะยายหมวยนี่ใครอะไรเงี้ยมันจะแบบอย่างเงี้ยอย่าส่งสิ
สวย นางสวยอยู่แล้วแม่
ประมาณนี้ประมาณนี้ก็จะมีความ
เห็นว่าไม้ไม่สวยตีเลย
แบบว่าเป็นลูกแจ็คนิดนึงอะไรเงี้ยแต่แจ็คจริง
แล้วจริงๆแล้วคือนางไม่ใช่คนเดียวด้วยนะฮะมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ทำแบบนี้ก็คือใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็แว่นไม่มีกรอบหนึ่งในนั้นก็คือคนนี้ฮะ
อืม <laughs> น้องพิน <laughs> ใช
น้องปิ่นเด็กสตู่เรานะนางก็เป็นตั้งแต่คลิปแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่บอกทำไมไม่ถอดไปเลย
มันเป็นการ เป็นการ keep character ไงสาวแว่นสุดยอดใช่ไหมคะทุกคน
ไม่แต่เห็นตอนไปถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยก็ถอดแว่นอยู่ดี
มันเป็นอยู่ที่ว่าผู้กำกับเขาอาจจะไม่ได้อยากได้ character สาวแว่นไงแต่น้องเขาอาจจะแบบชอบมั่นใจเวลาตัวเองมีแว่นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันเวลาใส่แว่นเรารู้สึกปลอดภัยอะไรเงี้ยมีเลนส์ไม่มีเลนส์ก็ไม่รู้
เอา อ๋อเซฟไปก่อน
ใช่
เข้าเรื่อง
ดูมีอะไรอ่ะ
มาสรุปไม่ได้เล่าสักที
ทีนี้แล้วยังไงต่อ
ก็คือพอเราต้องใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมวันนั้นน่ะเหมือนคันตาอยู่ดีๆก็รู้สึกคันตาก็เลยแบบขยี้ตา แล้วก็ขยี้ค่อนข้างแรงอะคือแบบขยี้เกาเกาอะ
คือแบบให้แบบคันจัดอยากเกาเข้าในลูกตาควักได้ควักแล้ว
แล้วพอลืมตาขึ้นมาคอนแทคเลนส์มันหายไปค่ะทุกคน
มันหายไปไหนมันร่วงพื้น
มันไม่ร่วงพื้นคือเราลืมตามาปุ๊บมันแบบภาพมันเบลอเลยอะภาพสองตามันไม่ชัดกันเลยมันไม่มีจังหวะให้แบบพุชออกมาอะไรเงี้ย
เราไม่คิดว่าแบบมันเบลอเพราะมันตกมันอะไรอย่างงี้เหรอ
คือมองหาแล้วมันไม่มีบนพื้นไงมันอวตารหายไปอย่างไร้สาเหตุอะ
แล้วยังไงต่อพอคุณแบบตาเบลอแล้ว
กระพริบตากระพริบตาแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรกิ้งๆอยู่ข้างในตาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันผุดเข้าไปข้างหลังตาหรือเปล่าพี่หมอ
เอ้าผุดข้างหลังตาคำถามครับคำถามก็คือคอนแทคเลนส์สามารถหลุดเข้าไปข้างหลังลูกตาได้หรือไม่
ได้สิก็มันเพิ่งผุดเข้าไปในหลังตาไปมานี่ไง
คำถามนี้นะครับคำตอบก็คือไม่ได้ครับผม
อ้าวเหรอ
นี่ให้ภาพเฉลย เห็นบอกว่า anatomy จะเห็นว่าด้านล่างกับด้านบนของลูกตาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ space เข้าไปนะครับซึ่งเป็นช่องตัน ตรงเนี้ยมันเลยทำให้เวลามีอะไรไหลเข้าไปอ่ะไม่ต้องกลัวครับว่ามีมาลงแมลงมีอะไรเข้าตาอะไรเงี้ยอุ้ยมันจะมุดเข้าไปหลังลูกตาจะเข้าไปข้างในเข้าเจาะกะโหลกไม่มี นะมันยังติดอยู่ตรงนี้เพราะเป็นช่องปิดนะครับเป็นทางเข้าออกทางเดียวได้ซึ่งจะบอกว่าบางทีเวลาเราเข้าไปอ่ะมันมีส่วนรับประสาทเช่นแบบกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยมันทำให้เรามี feeling หรือความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าไปอยู่ด้านหลังได้เพราะว่ามันลูกตาทรงกลมอะเนาะเราก็อาจจะแบบไม่ได้รู้มิติของลูกตาจริงว่านี่คือด้านหลังนะนี่คือด้านหน้านะอะไรประมาณนี้
แค่มีความรู้สึกว่าแบบอยู่ข้างในเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าตรงไหน
ใช่ซึ่งถามว่าอันตรายไหมมันก็ไม่ได้อันตรายแต่ว่ามันก็แอบมีบางอันตรายในบางกรณีเช่นสมมติถ้าขยี้แรงเกินไปคอนแทคเลนส์ถ้าเกิดมันแห้งมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เกิดการบาดของตัวกระจกตาได้ กระจกตาถลอกได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะแบบมีเลือดต่งเลือดแตกอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าอันตรายไหมก็แค่เลือดแตกก็ไม่อะแต่กลัวเรื่องการติดเชื้อมากกว่า อะไรประมาณนี้
แล้วไม่เคยเห็นในคลิปวิดีโออะที่แบบไม่รู้เป็นของจริงหรือเปล่านะแต่แบบเหมือนคล้ายๆกับคนน่ะดึงหนอนออกมาจากตาอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันมุดเข้าไปอะถ้ามีแบบแมลงหรือว่าเป็นพยาธิอะไรเงี้ยมุดเข้าไปมันสามารถมุดทะลุหลังตาไปได้ปะ
เคยมีจริงๆนะครับไม่ใช่หลังตาแต่อยู่ข้างในช่องว่างนั่นแหละคือเป็นมีคนไข้จริงๆด้วยเป็นคนไข้ติดเตียงเป็นอัมพาตนะครับแล้วก็เหมือนกับลูกอาจจะไม่ได้ดูแลตลอดทั้งวันเลยทำให้มีแมลงวันอ่ะมาวางไข่ อยู่ในซอกลูกตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคน
อันนี้มี footage ให้ดูด้วยไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นเดี๋ยว เหลืองเกินไปที่แล้วน่าจะเหลืองตั้งแต่ตอนขึ้นรุ่นลูกตาแล้วจริงๆแล้วก็บางเคสก็คือมีแมลงวันไปวางไข่ในซอกฟัน ของผู้ป่วยรู้เลยคือมีหนอนออกได้เลื้อยมาจากปากแล้ว แล้วไม่ใช่จากปากธรรมดาออกมาจากซอกฟันที่ผุอยู่ เห็นบอกว่าผู้ป่วยติดเตียงต้องการคนดูแลที่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะดังนั้นต้องระวังเอาไว้นะพวกไข่แมลงวันเนี่ยต้องระวังเพราะเขาปัดป้องไม่ได้อะแล้วเขาก็ทรมานเขายังรู้สึกเจ็บนะแต่เขาแค่ขยับแขนขาไม่ได้
ไม่ได้
ใช่แต่ที่ก็โหคิดดิถ้าอยู่ที่ตาจะกรอกตายังเจ็บเลยอ่ะแล้วก็แบบมีไข่แมงวันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยแล้วก็มีหนอนเลื้อยออกมาจากลูกตาสยดสยอง
มันไม่ได้เข้าไปข้างในแต่
ไม่ได้เข้าข้างในใช่อยู่ในซอกอันนั้นก็เป็นได้เหมือนกันเจอเหมือนกันแล้วจะบอกคอนแทคเลนส์อ่ะไม่ได้อันตรายแค่เรื่องนี้ที่ไม่ออกกลัวเรื่องการติดเชื้อคอนแทคเลนส์เรามียาแช่คอนแทคเลนส์อยู่ถูกป่ะแช่เคยแช่อยู่ใช่ไหม
เคยค่ะ
น้ำเกลือไม่ได้นะเว้ยน้ำเกลือฆ่าเชื้อไม่ได้ จะบอกว่าน้ำยาล้างคอนแทคมันสามารถฆ่าเชื้อได้อยู่แล้ว แต่เอ้าฆ่าเชื้อได้จะกลัวอะไรพี่ทำไมต้องกลัวติดเชื้อ เพราะมันดันมีเชื้อโรคบางตัวที่สามารถเจริญในน้ำยาฆ่าเชื้อได้
น้ำยาล้างเอาเดี๋ยว
มันวิวัฒนาการตัวเองเชดเข้โคตรฉลาด
มันคือเชื้อโรคอะไรคะ
มันคือเชื้อ Pseudomonas aeruginosa
อือหือ
นะครับ ชื่อยากหน่อยมันเป็นเชื้อที่พบในโรงพยาบาลด้วย
ชื่อยากมาก โอ้
ก็คือเป็นเชื้อดื้อยาในโรงพยาบาลนั่นเอง ถ้าเกิดติดตรงนี้คุณหมอก็จะสยองขวัญกันนิดนึง เพราะว่าหายาฆ่าเชื้อมันค่อนข้างจะยากมาก
อ๋อ
เขาเรียกว่าดื้อยาเกือบทุกกลุ่ม
คือหมายถึงเป็นเชื้อที่ติดไปแล้วเราจะดื้อยาเหรอคะ
มาเขาเรียกว่ามันต้านยาฆ่าเชื้อได้หลายกลุ่มมากๆได้น้อยถูกใช่ก็ยังมีอยู่บ้างแต่คือต้องเป็นแบบตัว
อ๋อคือหมายถึงมียาที่ฆ่ามันอะน้อยอ๋อ
high แบบตัวแบบชั้นแบบแรงๆเลยอ่ะซึ่งถ้าเกิดมันมาอยู่ในน้ำยาล้างคอนแทคนั่นหมายความว่ามันสามารถลอยชายเหมือนกับแช่ออนเซ็นอยู่ได้เลยนะฮะสบายเลยก็คือไม่สามารถฆ่ามันได้
โอ้
ก็เลยทำให้มันอาจจะการติดเชื้อได้มันก็จะมาด้วยอาการแบบมีหนองที่ตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถือว่าอันตรายนะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งก็เลยจะบอกว่าพี่หมอก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำถ้าไม่จำเป็นใส่แว่นไป safe ปลอดภัยกว่าแต่ถ้าเกิดจะมองเรื่องภาพลักษณ์อ่ะโอเค
อืม
ถ้าเกิดคุณดูแลรักษาดีๆ ใช้อย่างถูกวิธี มือล้างสะอาดก่อนที่จะใส่อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะปลอดภัยบางทีมือเราล้างไม่สะอาดตัวเราเนี่ยมือสำคัญเลยติดเชื้อ แล้วก็ไปจิ้มคอนแทคเลนส์แล้วก็จิ้มมาใส่ตาเรา
อ่า
นั่นแหละครับดังนั้นก็
เออจริงๆอยากเตือนอีกอย่างด้วยอันนี้เป็นแบบประสบการณ์ตรงเหมือนกันไม่อ่ะเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ได้แบบเขาเรียกว่าน้อยชนิดมากคือใส่ได้แต่แบบ
safe safe นะ
one day contact lens แล้วก็จะต้องมีค่าน้ำที่สูงมากๆเพราะเราเป็นคนตาไม่แบบตาแห้งอะไรเงี้ยแล้วเมื่อก่อนอ่ะเคยใส่คอนแทคเลนส์แบบยี่ห้อหนึ่งที่แบบดังมากแบบราคาค่อนข้างถูกแล้วแบบว่า
ตาแห้ง
pretty อะไรเงี้ยเขาใส่กันค่อนข้างเยอะมีคนที่ใส่แล้วไม่เป็นไรอ่ะก็เยอะแต่คนที่ใส่แล้วเป็นอ่ะที่รู้จักก็มีเยอะรวมถึงตัวมาเองด้วยอ่ะ
ซวย
คือเหมือน
จังหวะซวยทีนี้
ใส่ปุ๊บ พอถอดออกมาแล้วอ่ะเส้นเลือดมันขึ้นเต็มเต็มตาไปหมดเลยอ่ะเหมือนคล้ายๆกับกระจกตามันแผล
กระจกตาบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยมัน่แห้งไงบางทีตามันแห้งไวอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ใช เหมือนพยายามใส่หลายครั้งนะแล้วเป็นทุกครั้งก็เลยเลิกอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกดีๆด้วยนะคอนแทคเลนส์
ถูกนั่นแหละฮะจริงแล้วก็อย่างที่บอกใช้อย่างถูกวิธีมันก็จะปลอดภัยระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เลือกให้ไม่ใช้ก็ดี
อืม ดีที่สุดดีที่สุด
<laughs> ใช่นะครับใช้เมื่อจำเป็นก็พอ
อืมแอบมีคำถามอ่ะ
ว่า
อย่างของมายอย่างเงี้ย
อือฮึ
ที่มันหลุดเข้าไปในตาคือตอนนั้นที่มายเอามันออกมาได้อะมายเอาออกมาด้วยรู้แล้วว่ามันต้องเป็นวิธีที่ผิดแน่ก็คือมายขยี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกมาให้เอานิ้วมาเขี่ยแต่ความจริงแล้วอ่ะทางการแพทย์แล้วอ่ะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมามันควรจะทำยังไงคะ
อ่า อ่า จริงๆแล้วอ่ะอาจจะเอาพวกน้ำตาเทียมก็ได้นะครับหยอดไปก่อนให้มันลื่นนะครับแล้วก็ต้องดูว่ามันขึ้นข้างบนหรือลงล่างแล้วก็ค่อยๆบี้ค่อยๆบี้มันออกมา
อืม อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบมันมีติ่งๆขาๆออกมาแล้วก็ค่อยๆดึง
ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นไปหาหมอก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่จำเป็นสามารถออกเองได้ถ้ามันลื่นมากพอนั่นแหละถึงบอกว่าหยอดไปเลยแบบ
อืม
แหกกว้างๆแล้วก็ติ้ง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 แล้วก็แบบค่อยๆดันดันปิ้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 นออกมาข้างล่างอ่ะน่าจะออกง่ายกว่าข้างบนเนี่ยจะรู้สึกแบบ
<laughs> โอเค
สยองขวัญนิดนึงออกยาก
เออมันแบบเออ
ประมาณนั้น
ได้เอาไว้คราวหน้าจะลองไม่เอาไม่เอาคราวหน้าแล้วไม่เอาคราวหน้าแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องลองแล้ว มันไม่ควรจะหลุดเข้าไปอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆทุกคนบ้าง
โอเคค่ะ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะมายมี Channel YouTube นะคะ เป็นตอนนี้เป็น Channel เรียกว่าเป็น Original Song แล้วแหละ แต่ว่าก่อนหน้านี้จะทำพวก cover อนิเมะเยอะ สามารถไปขุดดูกันได้ แล้วก็ตอนนี้นะคะมายเดบิวต์เป็นศิลปิน anisong อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ภายใต้สังกัด Lantis ค่ะ ร้องเพลงประกอบไปแล้วทั้งหมดถ้าถึงตอนนี้ก็ประมาณ
ว้าว
4 เรื่องด้วยกันค่ะ ก็สามารถไปติดตามกันใน Channel ได้นะคะ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็น่าจะเป็นเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็น Slime Open ที่ 2 ค่ะก็ฝากไปติดตามด้วยในช่อง
ถูก
My Darling ค่ะ
ซึ่งพี่หมอดูทุกเรื่องเลย
อุ้ยขอบคุณมากเลย
ที่ว่ามา ใช่เป็นคนติดอนิเมะอยู่แล้วต้องพูดอย่างนี้
เย้ โอ้แต่จริงๆพี่หมอดูอนิเมะเยอะคุยกันได้คุยกันรู้เรื่องเลยแหละ
ดูเยอะดูเยอะ ถูกแล้วคือนอกจากเมะอย่างเงี้ยมังงะเต็มบ้านเลยคือแบบมีประมาณ
อืม อืม
6-7 ตู้
มังงะเอาจริงๆก็สามารถเอามาทำคอนเทนต์การแพทย์ได้นะเออ
ได้มันมีเยอะแยะการ์ตูนที่เกี่ยวกับพวกการแพทย์ก็เยอะอยู่
ใช
ทั้งการ์ตู่นญี่ปุ่นเองสมัยก่อนจากดรเค อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
หั
หัดเทโร่โอ้ยหนูชอบ
ดเทวดา หัดเทรู้
เทโร่มากเออเออเออ
ก็ดู มันมีหลายเรื่องมากที่เป็นเกี่ยวกับการแพทย์นะฮะที่เราก็จะเอาแบบไม่ใช่
เออเออ
react อะเขาเรียกว่าเอามาสอนเลยดีกว่าว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันทำได้จริงหรือเปล่ามันแบบ ครับเข้าไปขนาดนั้นได้จริงไหม
อ่า
น่าสนใจว่าเป็นคอนเทนต์ดีกว่า
อ่ะคอนเทนต์เกิด
ใช่คอนเทนต์เกิดอาจจะทำร่วมกันอีกก็ได้ใครจะรู้
โอเค ก็ อ่าโอเค
นะฮะ
นั่นแหละค่ะก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ
ครับผมก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ทั้ง2ช่องนะฮะกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะบางทีเตือนแล้วมันก็ยังไม่มาแต่โปรดจำไว้ว่าถึงแม้มันไม่เตือนพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงเสมอไม่ต้องถามว่าพี่หมอจะปล่อยคลิปอีกทีเมื่อไหร่เพราะปล่อยเวลาเดิมฉันปล่อยเวลาเดิมตลอดมาเดิมตลอดมาหลายปี
อืม ไม่เขาอาจจะเพิ่งมาซับไง
แล้วข้าก็พูดทุกคลิป <laughs> เจ้าไม่ฟังใช่ไหมถึงตอนจบรู้แหละตอนนี้ก็เปลี่ยนไปหลายคนแล้วนะแต่ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับจะบอกว่าบางคนอาจจะเจอ Easter egg ตอนจบในบางคลิปก็ได้
อืม
บางทีเราแอบทิ้งไว้ไงแต่ว่าพวกเจ้าก็ไม่รู้เองก็อย่าลืมติดตามกันครับว่าเราอาจจะทิ้ง Easter egg ไว้ในคลิปไหนบ้างนะฮะงั้นพวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม
โอเค
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ